สวัสดีค่ะน้องจ๋า
สวัสดีค่ะ
ตายหนูสวยมากเลยนะคะ
จริงเหรอคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวยจริงๆเลยสวยกว่าตอนที่เราเห็นเขาเป็น VJ อะไรต่ออะไรอย่างนั้นเนี่ยตอนนี้หนูดูแบบมีราศียังไงก็ไม่รู้ว่า
จริงเหรอคะ
จริงดูมาแบบมีเฮ้ากวงออกมาวูบวาบวูบวาบอะไรอย่างเงี้ย
เฮากวงแปลว่าอะไรคะ
รังสี
รังสีนะคะ
มีออกมาอย่างนั้นนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะเธอเป็น VJ ค่ะแล้วก็เป็นนักแสดงด้วยนะคะ เขาเรียกว่าขี้เล่นนะคะบทบาทของเธอแล้วก็เซ็กซี่เล็กๆนะคะแล้วก็แต่เกิดจากการเป็น VJ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขอถามหน่อยนะคะเดียนโง่โง่นะคะ VJ กับ DJ เนี่ยกับ JJ เอา JJ เดียนทราบกับจตุจักรค่ะแต่
ค่ะ
VJ กับ DJ นั่นแปลว่าอะไรคะ
ถ้า VJ เนี่ยนะคะก็คือ video jockey ส่วน DJ ก็คือ Disc Jockey วิดีโอก็คือมาพร้อมภาพและเสียงเป็นพิธีกรใช่ไหมคะ
อีจ็อกกี้นี่คืออยู่สนามม้าอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ค่ะควบม้าอยู่ไม่ใช่ค่ะ
อาจจะรู้ไหมล่ะเธอก็บอกฉันสิดีๆสิ
จ็อกกี้ก็คือคนบังคับไหมคะถ้าจ็อกกี้ม้าก็เป็นคนบังคับม้า
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
อย่างนั้น
บังคับแผ่นบังคับแผ่นบังคับเสียง
ใช่ค่ะถ้า VJ ก็เลยมาพร้อมภาพกับเสียงถ้า DJ ก็ฟังแต่เสียงอย่างเดียว
โอเค อืม อ๋อแล้วหนูประเภทกี่เจคะ
VJJJ ค่ะ
อ๋อตายแล้วได้ทุกเจเลยนะคะหมายความว่าหนูทำได้หมดเลย
ค่ะ ก็เงินมาไปหมดค่ะ
โอ้ตายเก่งจังเลยนะคะเงินมาผ้าหลุดค่ะโอ้ไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ โอ๊ยไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
ไม่หลุดนะคะข้าถามนิดนึงสิคะคุณผู้ชมเจ้าขาวีเจจ๋าณัฐฐาวีรนุชไม่ใช่อะไรนะคะจ๋ายาสุมินนะคะคนละ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะคนละคนค่ะ
มันมีหลายจ๋านะคะในวงการบันเทิงนะคะอันนี้ณัฐฐาวีรนุชค่ะเห็นทราบว่าหนูเปลี่ยนชื่อ
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนจากณัฐฐาเป็นอะไรคะ
จริงๆชื่อหนูอะคือณัฐฐาวีรนุชนี่คือชื่อ
อ๋อชื่อเอาแต่เดียนนึกว่านามสกุลวีรนุชอ๋อตกลงชื่อณัฐฐาวีรนุช
อันนี้คือชื่อตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
ทำไมต้องใช้ชื่อยาวเขาใช้ได้ตั้ง3คน4คน
คุณแม่เลือกไม่ถูกเพราะว่าตอนที่ตั้งเนี่ยเขาก็อยากให้ได้ความหมายที่ดีณัฐฐานี่แปลว่าผู้มีปัญญานะคะวีระคือผู้มีความกล้านุชก็เป็นสาวสวยเลือกไม่ถูกเอาหมดเลย
อ๋อดีไหมณัฐฐาวีรนุชบุษบามาลาสีสีสมรอะไรอย่างเงี้ยตายตายเป็นชื่อม้าแข่งไปเลยนะคะมันยาวมาก
แต่ลำบากตอนไปทำพาสปอร์ตกรอกอะไรเงี้ยค่ะช้ามากเลยอ่ะ
ตกลงหนูเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรคะ
เป็นวรัญชยาค่ะ
อะไรนะคะ
วรัญชยา
เอารันชยาเหรอคะ
ค่ะ
ทำไมต้องตั้งชื่อมันเรียกยากนะหมากหกอย่างนั้นล่ะนิยายแก่แล้วรันชยาแล้วก็เซ็ตไม่ทันเลยนะคะเนี่ย
คือคุณแม่ค่ะพอดีคุณแม่เขาก็มีความเชื่อของเขาอะนะคะเขาก็ไปเปลี่ยนชื่อมาแล้วคราวนี้เนี่ยก็จะมีคนเขาทักเรื่องชื่อจ๋าเนี่ยจริงๆก็ทักมานานละก็คราวนี้ทักมาทางคุณแม่เรื่องอุบัติเหตุค่ะก็เลยบอกว่าถ้าเพื่อความสบายใจก็เปลี่ยนเถอะจ๋าก็เลยมองว่าจริงๆอ่ะเราก็ไม่อยากทิ้งชื่อเราเพราะว่าชื่อเราคือแบบเราก็ใช้มาตั้งนานแล้วก็เราชอบ
ค่ะ โอ้จนโด่งดังมีชื่อเสียง
ชื่อแต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปแล้วมันได้สิ่งที่ดีขึ้นเราก็ไม่เป็นไรยังไงตัวตนเราก็คือตัวตนเราอยู่ดี
ขอโทษถามตรงๆนะคะบ้าหมอดูเหรอคะ
จริงๆไม่ได้บ้าหมอดูค่ะ
ค่ะ
ค่ะจ๋าว่า
ถ้าทำไมเชื่อไปหมดอย่างนั้นล่ะแม่นมากเหรอแม่นมากเหรอลายเนี้ย
กลางๆกลางๆ ก็ถ้าเกิดแม่นเนี่ยจ๋าก็ว่าชีวิตจ๋าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะถ้าแม่นจริงก็สาธุค่ะ
อ๋อ แล้วหลังจากเปลี่ยนแล้วมีอะไรดีขึ้นหรือยังล่ะคะ
ได้ออกรายการคนดังนั่งเคลียร์ค่ะ
อุ้ยแม่เจ้าจริงด้วยนะคะน้องจ๋าเพราะว่าใครไม่ดังไม่มีสิทธิ์นั่งเลยคุณผู้ชมเจ้าขาน้องจ๋านะคะเปลี่ยนชื่อจากณัฐฐาเป็นวรัญเชียค่ะตอนนี้กำลังโด่งดังปรบมือให้กับชื่อใหม่ของน้องจ๋าหน่อยนะคะวู้
<laughs> อ่า
ลูกเรืองลูกเรืองลูกเรืองวู้ แต่เดียนทราบว่า
เออ
หนูไม่ได้เปลี่ยนแค่ชื่อนะคะเปลี่ยนนามสกุลด้วยเหรอ
ค่ะ ก็ใช้ตามคุณแม่ค่ะใช้นามสกุลคุณแม่
คนไม่เข้าใจเขานึกว่าหนูมีสามีนะคะปกติผู้หญิงจะเปลี่ยนนามสกุลก็เปลี่ยนตามผัวนะคะ
เออลืมคิดเรื่องนี้ไปค่ะ
อ้าย นั่นน่ะสิหรือว่าหนูมีแล้วหนูก็เลยแกล้งทำไปซื่อๆเปลี่ยนตามแม่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนอีกทีหนึ่ง
ยังค่ะยังไม่มีใครมาอนุญาตให้ใช้นามสกุลค่ะ
แล้วนามสกุลเปลี่ยนเป็นอะไรคะ
จินดารักวงศ์ค่ะ
และนามสกุลเดิมล่ะคะ
ทองมีค่ะ
ทองมีนะคะมันไม่ดีตรงไหนคะทองมีก็คือมีทอง
มันก็ดีมันหนูก็ชอบทั้งชื่อทั้งนามสกุลนะคะ
จินดารักวงจินดาก็แก้แหวนเงินทอง
ค่ะ
รักวงสกุลโอ้ก็ดูดีไปหมดอีกนะคะ
ค่ะแต่ก็จะเรียกยากไปมั่วงงไปหมดเลยค่ะ
จินดารักวงหนูยังจดทะเบียนได้เหรอคะสั้นๆแบบนี้ไม่มีใครแย่งไปก่อนเหรอ
ไม่มีค่ะ
ของฉันนะคะจงเลิศเจษดาวงประยูรวงศ์อู้ตายแล้วยาวมากเลยเขาบอกสั้นๆไม่มีแล้วหมดแล้ว
แล้วเวลาเขียนพาสปอร์ตทำไงคะ
เจจุด <laughs>
<laughs>
นี่ก็ใช้แบบง่ายไปอย่างนี้นะคะปกติแล้วน้องจ๋าเป็นคนเชื่อเรื่องดวงอะไรตามคุณแม่หรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ คือไม่ได้ anti แต่ไม่ถึงกับเชื่อมากค่ะ ก็จะจ๋าก็จะเป็นโรคแบบโรคจิตนิดนึง สมมุติว่าได้มีโอกาสดูหมอหรืออ่านดวงเนี่ย ถ้าพูดดีปั๊บเชื่อค่ะเออจริงด้วยว่าอย่างนั้นเหมือนกัน <chuckles>
อ๋อถ้าอีหมอคนไหนทักเรื่องเร็วๆก่อนได้อีหมอนี่ถ้าจะไม่แม่นแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็จะบอกว่าโอ๊ยไม่หรอกคนเราอย่าให้ดวงพาไป
<laughs> สรุปแล้วก็ดูบ้างเฟี้ยงไพ่บ้าง
นานๆทีค่ะ ปีละหนอะไรเงี้ยค่ะ
เหรอคะแต่ทำไมเที่ยวนี้เนื่องจากว่าคุณแม่มา convince หนูใช่ไหมคะให้เปลี่ยนหนูก็เลยเชื่อเพราะคิดว่าคุณแม่มีอิทธิพลหน่อยหนึ่ง
จ๋าคิดว่าอันนี้ในมุมมองของจ๋าคือถ้าเกิดสมมุติว่าจ๋าเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยได้อะไรหรือไม่ได้อะไรก็ตามแต่บุพการีสบายใจอะค่ะก็
แต่เขาบอกว่าถ้าหนูไม่เปลี่ยนหนูจะมีอุบัติเหตุใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมหมอเขาต้องมาพูดเรื่องน่ากลัวอย่างนี้ด้วยล่ะเราก็ไม่ขัดความมั่นใจสิอุบัติเหตุประมาณไหนคะ
เขาไม่ได้บอกว่าอุบัติเหตุประมาณไหนแต่ว่าบอกว่าจะร้ายแรง
เหรอ
ค่ะ
น้ำกรดสาดหน้า
โอ้ยแรงไปไหมคะ
<laughs> ขับรถลงบนหลา
เออตอนนี้เลยไม่ขับเลย
ขึ้นบันไดเลื่อนเสร็จแล้วชายกระโปรงไปติดในลิฟต์ถูกกระชากแก้ผ้าอยู่บนบันไดเลื่อนชั้นบนอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
อันนั้นถือว่าธรรมดาค่ะ
ตั้งใจให้หกบ้างหล่นบ้างดังอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะสรุปแล้วไม่ได้บอกเรื่องอุบัติเหตุ
<laughs> บอกแค่ว่ามันจะร้ายแรงค่ะ
อ๋อหนูก็เลยคิดว่าทำให้พ่อแม่สบายใจโอ้คุณผู้ชมเจ้าขาการเปลี่ยนชื่อคราวนี้ทำให้บุพการีสบายใจเขาก็ถือว่าโอเคแต่มีคนเขาเมาส์มอยกันในพวกวงดาราเธอก็รู้นะดาราบางคนก็แบบ
ค่ะ ว้า
ซึ่งพี่ไม่ชอบ
ค่ะ
และพี่ก็ไม่ใช่มีนิสัยแบบนั้นพี่อยากคุยกับหนูแบบเคลียร์บนโต๊ะแต่บางคนนะพอคุยกันเสร็จ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเขาเมาส์กันว่าเธอเอาดวงผู้ชายไปผูกกันเสร็จแล้วพอเธอเปลี่ยนชื่อเที่ยวนี้เธอได้เขาเป็นผัวแน่นอนเขาเมาส์กันอุ้ยไม่จริงใช่ไหมหรือจริงหรือจริง
นี่เป็นเรื่องใหม่ที่เพิ่งได้ยินมา
<laughs> จริงๆเขาเมากันพี่ตัดสินใจอยู่นานเลยว่าจะบอกเธอดีไหมแต่เห็นเธอน่าเอ็นดูเนี่ยดูฉันเลยบอกหมดเลยเขาเมากัน อย่างเงี้ย
ไอ้คนที่เมาโทรมาคุยหน่อยสิมันมีทำอย่างนี้ที่ไหนหรอ
เอาเป็นว่าตอนนี้อยู่แถวนี้ก็แล้วกัน
ไม่จริงค่ะ
จริงป่ะ
ไม่จริงค่ะ
ดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม Subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดสิเร็วกด